ครับแม่ข่าวเมื่อสักครู่นี้นะครับเรื่องโครงการจำนำข้าว
อือหือ
โครงการรับจำนำข้าวก็
ก็ยังนะยังไม่ได้
ยังไม่ฟ้อง
ยังไม่อสสบอกว่าต้องรวบรวมหลักฐานต้องไปปรึกษาหารือกับปปช.
ครับ
ให้มันแน่นให้มันรัดกุมแล้วค่อยมาว่ากันอีกทีนึง
แล้วค่อยมาว่ากันอีกทีหนึ่ง
มาอันนี้ดีกว่าว่าอีฉันไม่ได้มาเองนะคะ
ทำไม
ที่มาโบกรถเนี่ยไม่ได้มา แย่งการทำงานของจราจรนะคะ
ใครละผีก็ผีอะไรเข้าสิงพี่ยอด
เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนอยู่ๆมาเนี่ย
<laughs>
อะไรอยู่ๆมา
มันยังไง
อ้าว
เป็น
มันต้องมาอย่างนี้ก่อนที่ฉันมาเองนะคะ
กระสือยายสายเข้าสิงยังไงครับเนี่ย
เดี๋ยวจะหาว่า คนอื่นชวนมานี่ฉันมาเองค่ะ
ใครมาเองใคร
ผอ. โรงเรียนประเทืองวิทย์ เขตสายไหมนะครับมาโบกรถมาโบกจราจรโบกรถโบกนี่นะคะนี่นะคะโอ้โหผมเห็นท่านยืนแล้วแม่ไว้นุ่งกระโปรงสี
สีบานเย็น
อ๋
บานเย็น
ลากแก่น
อ
มีนกหวีดด้วยนะติ๊กปิ๊ด
โอ้นี่มาทำเองเลยใช่ไหมไม่ได้ผ่านการอบรมเลยนะเนี่ย
โอ้โหใจรักอะ
นี่ใจรักนะฮะ
ใจรัก
โอ้นะต้องติดตามข่าวซะหน่อยแล้ว
โอ้ เป็นคลิปผอ.หญิงนะฮะมาเองนี่ไงนี่นะฮะมาช่วย
นั่นไงนั่นไงครับ
นั่นเดี๋ยว
โบกรถเพื่อลดการ
โอ้น่ารักจังเลยผอ.
ดูนะ โอ้โห
แม่แต่ผมเป็นห่วงท่านว่า
นั่น แล้วตัวท่านใหญ่ด้วยนะ
แต่ก็คล่องแคล่วนะ
โอ้โห นั่นเห็นไหมเป่านกหวีดปิด
ดี เอาโอ้เก่งเก่งเก่ง
ปิด
โอ้โหนี่เลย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 เอาละจัด
ครับ
<laughs> แล้วใส่เสื้อสีสว่างงี้ไม่เป็นไรหรอก <laughs>
สีชมพูหรือสีบานเย็นเนี่ย
สีบานเย็นน่าจะเป็นสีบานเย็นนะฮะสีเดียวกับแท็กซี่เลย
และแท็กซี่คันนั้นมาเลยพวกจะเห็นว่าเป็นรถแท็กซี่เลย
ครับครับ ก็คงไม่มีเหตุร้ายอะไรเกิดขึ้นแล้วเนาะเพราะว่ามันอยู่ในซอย
มัน เป็นข่าวดีๆนะฮะที่จะเล่าให้ฟังเป็นคลิปที่น่ารักมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะมีผอ.โรงเรียนเนี่ยนะฮะท่านทนดูไม่ไหวว่าอย่างนั้นไม่แล้วก็
ครับ
ทนดูอะไรไม่ไหว
แยก ทนดูไม่ไหวและแยกนี้ไม่มีเจ้าหน้าที่จราจรไม่มีตำรวจแกก็เลยออกมาโบกเองเลยยกซ้ายยกขวานี่ยังไม่ค่อยได้ผ่านการอบรมแต่ก็ทำหน้าที่ได้ดีแล้วครับ
โอ้ ท่านอาจจะเป็นห่วงลูกศิษย์ของท่านก็ได้เพราะตรงนั้นเป็นโรงเรียนของท่านแกเป็นผอ.เนี่ยท่านมีชื่อว่าอะไรครับเนี่ย
เป็นห่วงโรงเรียน โอ้ อ๋อนี่ไปดักตรงนู้นเลยไปดักเพื่อปล่อยทางนี้วิ่งบ้างอ้าว
ชื่อของท่านท่านชื่อประเทืองทิพย์
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ
โรงเรียนประเทืองทิพย์วิทยา
อย่าเลอะเทอะอย่าเลอะเทอะ
โรงเรียนประเทืองทิพย์วิทยา
อย่าเลอะเทอะ
ใช่
อาจารย์สาลีทิพย์
สาลีทิพย์
นะฮะ
แหมมันก็ทิพย์ทิพย์เหมือนกัน <laughs> อาจารย์ สาลีทิพย์
สุขพันธ์
ครับ
ผู้อำนวยการโรงเรียนประเทืองทิพย์วิทยานะครับก็แหม
แถวถนนพหลโยธิน
เนื่องจากว่าโรงเรียนของท่านเนี่ยมีแยกเยอะอุบัติเหตุก็เกิดขึ้นบ่อยโดยเฉพาะเลิกเรียนเนี่ย
เยอะ เกิดบ่อย
ประกอบกับโรงเรียนแถวนั้นมีถึง4แห่งด้วยกันนะครับทำให้เกิดการจราจรติดขัดนะครับยาวเหยียดเลยท่านก็ต้องออกมาทำหน้าที่ของท่านอย่างนี้แหละครับ
เยอะแยะเลย
เอามาจากสอนเด็กแล้วจากดูแลการศึกษาแล้วจากที่โรงเรียนแล้วก็ต้องมาดูแลการจราจรด้วยอ้าวปรบมือให
แม่
้
คนดีนะก็เป็นอย่างนี้แหละครับ
อ่ะคนดีข่าวดีๆข่าวน่ารักอ่ะมาดูข่าวอันธพาลกันหน่อยสิ
ครับ อ้าว
นะฮะเขาบอกเน่งเชิญยิ้ม เน่งเชิญยิ้มโดนอันธพาลแถวบ้านลุมยำ
โอ
นะฮะ
เอาเขาไป้ยำทำไมเขาไม่ใช่ขาไก่นี่คุณ
อันนี้ก็น่าเห็นใจนะครับนี่เราจะพูดถึงข่าวนี้ก็เน่งเชิญยิ้มคือน้องชายเลยนะฮะก็
เออ
อ่า
เป็นสมาชิกของวงของคณะบอลเชิญยิ้มก็มีเชษเชิญยิ้ม
จริง อ่า
มีหลายๆคนนะครับก็เป็นทีมตลกที่ไปมาหาสู่กับพวกเราเป็นประจำแล้วก็น่าเห็นใจนะฮะเน่งนี่ก็เพิ่งเสียคุณพ่อไป
ทีมตลก ครับ
โอ้
แล้วก็บวชหน้าไฟให้กับคุณพ่อแล้วก็วันนั้นฌาปนกิจศพคุณพ่อเสร็จผมก็ไปมานะฮะแล้วก็เน่งก็สึกตอนเย็นแล้วก็ไปทานข้าวกับญาติอยู่แถวแถวพุทธมณฑลสาย5แล้วก็กลับมาบ้านพักอยู่แถวแถวประชาสงเคราะห์ซอย4นี่แหละครับ
ครับ
ดินแดงเนี่ยนะ
ซอยแถวแถวดินแดงนี่แหละครับ
ก่อนจะเข้าบ้านก็ไปแวะทานอาหาร
ไม่ได้ทานฮะคือทานมาแล้วแต่จะแวะร้านสะดวกซื้อ
เหรอ อื
ร้านในระหว่างที่ตนกับภรรยาสาวเนี่ยฮะจอดรถอยู่แล้วก็ลงไปซื้อของ
ม ครับ
ภรรยาเนี่ยมันคนไหน
เมียเขานั่นแหละ
คนเดิมมั้ง
<laughs> คนเดิมคนเก่าเราอย่าไปพูด
จะไปถามเขาทำไมล่ะแม่
ถามทำไมสงสัยอะไร
ผมสงสัย
คน
มันหน้าไม่คุ้นไง
นี้ที่อยู่พิษณุโลกนะภรรยาเขา
<laughs>
ก็ไปซื้อก็ในระหว่างที่ตนเองกำลังซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อนะฮะนี่ดูก็ตามกล้องวงจรปิด
ครับ
นี่
เน่งก็บอกว่ากำลังซื้อของแล้วก็ได้มีผู้ชาย3คนได้เดินเข้ามานะครับแล้วก็มาโวยวายมาต่อว่าต่อขาน
ครับ นี่เน่งยืนอยู่หน้าเซเว่นใช่ไหมเนี่ย
ฮะ แล้วมาด่า พนักงาน ร้านบอกว่าทอนตังช้าอะไรต่ออะไรแต่ตัวเน่งก็บอกว่าผมไม่ค่อยได้สนใจแล้วผมก็เดินแยกออกไป
อุตส่าห์แยกหลบแล้วนะ
หลบแล้วจะไปขึ้นรถกลับบ้าน ในขณะที่ตนเองกับแฟนสาวขับรถกลับบ้านก็จะมีมอเตอร์ไซค์ไอ้3คนเนี่ยบีบไล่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 
อืม
แล้วก็ คนเน่งก็บอกว่าคนโดนบีบแตรไล่ก็ต้องหันไปดูเมื่อแล้วก็มาจอดข้างๆแล้วบอกเน่งก็กดกระจกถามว่ามึงรู้จักกูหรือเปล่ากูเป็นใครมึงขับรถขวางกูทำไม
ครับ อืม อืม
ก็ปะโถเอ้ยประเทศไทยคนไทยนะฮะ
หมายถึงไอ้คนนั้นมาถามเน่งเหรอ
ละ มาถามเน่งเน่งก็ยังไม่ได้พูดอะไรนะฮะ
อืม
เดินจะ ถึงรถแล้วเขาบอกว่างั้น ทีแรกอะนะ
มาถามว่ามึงเปิดแกทำไม
ก็ลุมทำร้ายเน่ง 3-1 นะฮะนี่ดูเก๋ามากเลยนะฮะเก๋ามากนะฮะทาง
โอ้
เห็นสักเต็มตัวเลยนะ
เนี่ยนะ แล้วสักเต็มตัวเน่งบอกว่าก็เขาอยู่ปากซอยผมอยู่ในซอยลึกเขาอย่างนี้
ครับ
อืม
ก็ไม่เคยมีปัญหาไม่เคยมีอะไรกับใครโถตลกครับจะไปมีปัญหากับใคร
จริงๆเน่งเป็นเด็กดีน่ารักเขาไม่ได้เป็นคนเก่งมาเลยเกเรอะไรเลย
เป็นเด็กดีฮะเป็นเด็ก ไม่เน่ง
ร่วมงานกับผมก็ในเรื่องเฮงเฮงเฮงเขาก็แสดงด้วยนะ
แสดงเฮงๆด้วยแล้วก็เน่งเองเนี่ยเป็นเด็กที่น่ารักตามที่เราได้พูดคุยแล้วก็ไม่เคยเกเรไม่ดื่มเหล้าด้วยนะฮะแล้วก็
แสดงเฮงเฮงด้วย ครับ ก็ทำมาหากินเลี้ยงครอบครัว
เป็น เลี้ยงครอบครัวแล้ว
มีลูกมีเต้าเล็กๆอยู่ด้วยนะ
ช่วงที่พ่อเขาเสียเขาก็โทรวันนั้นก็มีคนที่ไป งานศพคุณพ่อเขาเยอะมากศิลปินคับคั่งเลยทั้งที่เน่งเนี่ยเป็นเด็กในภายใต้ของคณะบอลเชิญยิ้ม
ครับ เขาเคยอยู่กับผมก็เคยอยู่นะ
เคยอยู่ใช่ไหมฮะอยู่กับพี่
แต่แวบหนึ่งแวบหนึ่ง
เคยอยู่กับพี่กล้วยด้วยแล้ว
ครับผมฮะ
ก็มีคนไปร่วมงานกันเยอะเราไม่คิดว่าประเทศไทยเราเนี่ยอันนี้มันต้องฝากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยนะครับว่าพวกอันธพาลเนี่ยไอเรามีเรื่องกับนักเลงเนี่ยเราไม่กลัวหรอกครับเพราะนักเลงเนี่ยเราคุยกันรู้เรื่อง
อืม
แต่ผมว่านัก
แต่ไอ้อันธพาลเนี่ยมันคุยไม่รู้เรื่อง
โอ้ไม่ได้ไม่ได้
เอาเราลองแยกแยะระหว่างนักเลงกับอันธพาลเนี่ยมันเป็นยังไงคุณหยอง
คือนักเลงจริงๆเนี่ยเขาจะไม่มาแสดงอาการว่าเฮ้ยนักเลงจริงๆเนี่ยผมจะบอกให้เลยนะฮะจริงๆแล้วต้องเป็นคนสุภาพ เรียบร้อย
บางคนไม่ดื่มเหล้าด้วย
บางคนไม่ดื่มเหล้านั่งยิ้มนั่นแล้วเวลามีปัญหาอะไรเนี่ยโอ้โห
เขาจะเฉย
เขาจะเฉยเขาจะนิ่งเขานี่คืออันธพาลฮะท่านจะประกาศศักดามึงรู้ไหมว่ากูเป็นใครมึงมาจากไหนอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้อันธพาลนี่ก็
คือ อันเนี้ย
อยากจะตีใครก็ตีอย่างเงี้ยนะ
อยากจะตีกับใครก็ตีถือว่าตัวเองอยู่แถวนั้นแล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าพื้นที่เนี่ยถ้าสมมุติว่ามีตำรวจให้เป็นสายเป็นอะไรแล้วก็จะแอคใหญ่โตเลยล่ะ
โอ้โห
จะแอคใหญ่โตแล้วผมดูแล้วอ่ะ ถ้าตัวต่อตัวเอาไหม
ก็ไม่กล้าอีกก็พวกเยอะไงพวกเยอะมากัน3
ผมถาม
3 1มันก็แพ้อยู่แล้วนะปกติ1-1พวกเรายังแพ้เลยเพราะพวกเราแรงไม่ค่อยมีอยู่แล้ว
ใช่ไหม
<laughs> อดหลับอดนอน
เนี่ย ตัวต่อตัวอาก้าหรือเปล่าแล้วเวลามี
อากา
ก็ไม่กล้า
แล้วมี
อาก้า ออก้าหรือเปล่า
กล้าหรือ
กล้าหรือ
อ๋
เปล่า
เปล่าไม่ใช่อาก้าหรือเปล่า
อ
แล้วทำเพื่ออะไรคุณมีพวกเยอะเหมือนเนี่ยอันเนี้ยมันเป็นการเสียหายมากนะ
ใช่
ครับ
กับคนทำมาหากินกับคนเขาตั้งใจดูแลพ่อแม่ ดูแลลูกเมียเหน่งมีลูกมีเมียเหน่งมีพ่อมีแม่ถ้าเผื่อเขาเป็นอะไรไปล่ะครับ
นั่นน่ะสิ
แล้วลุมยำเนี่ยตีที่หัวอย่างเดียวเลยนะฮะแล้วได้รับบาดเจ็บมีเลือดอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
อย่างนี้ผมว่าทางตำรวจต้องแก้เป็นพยายามฆ่าไม่ใช่ลุมทำร้าย
มันตั้ง3
ใช่
คนอะนะ
นะฮะตั้ง3 คนนะฮะแล้วเหน่งคนเดียวแล้วไปกับแฟนแล้วเหน่งก็ไม่ได้มีวิชามวยไทยไม่ได้มีอะไรที่จะไปต่อไม่ได้มีอาวุธ
อาวุธอะไรก็ไม่มีอยู่แล้วนะ
ลุมยำหลังจากเหน่งลุมยำแล้ว แฟนสาววิ่งไปขอความช่วยเหลือจากป้อมข้างๆแล้วเหน่งก็วิ่งไป
ครับ
คานหลบอยู่ที่หน้ารถกระบะ ปรากฏว่า3 คนนั้นไปขึ้นรถแล้วเดินผ่านมาขี่ผ่านมาแล้วหันไปดูบอกว่าเฮ้ยมึงเอาอีกเหรอมึงยังไม่จบเหรอ
อืม น่ะ
นั่นแน่
ลงไปซ้ำอีกฮะ
โอ้โห
เอาอีก
อันนี้หมายความว่ายังไง มันเยอะไปหรือเปล่าฮะ
มากไปมากไป
มัน
มันมากไปลูกผู้ชายนะฮะมัน
ถ้าจะสั่งสอนกันตบหน้าสักทีนึงก็ยังโอเคแต่ว่ามันก็ไม่ควรนะก็ไม่ได้ไปทำอะไรให้
ไม่ได้ทำอะไรเลยไปซื้อของเพียง
อยู่ๆจะไปตบเขายังไงเขาไม่ได้ไปทำอะไรให้เลยเนี่ย
ครับ อันนี้ก็แค่หมั่นไส้เล็กๆนะฮะอันนี้ก็ฝากกันไว้ด้วยนะฮะสน.ดินแดงครับเอาไงฮะ
เออ
เอาคุณหยองคุณหยองคุณหยองพวกเราไม่ใช่นักเลง
ตลก ไม่ตล กเจ็บอ่ะผมเองก็เป็นตลกผมก็รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจเหมือนกันว่าพวกเราเนี่ยสร้างความบันเทิง
ครับครับ ครับ
เราสร้างความบันเทิงเอาไง
เย็นเย็นไว้
เอา
ใจเย็นใจเย็นคุณหยอง
เย็นเย็นไว้เถอะโยมเย็นไว้เถอะโยม
จำไม่ได้แล้วไงว่าคุณพ่อของคุณหยองตายเพราะว่าปากอย่างเงี้ย
นี่ก็ขอฝากด้วยนะครับให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายด้วยก็แล้วกันนะฮะ
พวกเราไม่ใช่นักเลงไม่ใช่อันธพาลพวกเรามีแต่สร้างรอยยิ้มมีสร้างเสียงหัวเราะแต่พวกเราอาศัยว่าพวกเรามีพวกเยอะ
จะเอาอะไรกับพวกเรา จะเอาอะไรเราขนมาให้
นะ ครับ
ใช่
เวรกรรมแต่แท้
เอากันแบบชัดเจนสิฮะอย่าลอบกัดกันอย่างนี้นะฮะ
ยังอีก
นะ อันนี้ผมไม่ทำผมไม่แนะนำผมไม่ส่งเสริม
<laughs>
พวกพ้องเยอะได้เปรียบแล้ว เอาเปรียบคนอื่นนะครับ
มันก็ไม่ดีนะ
อันนี้ก็ต้องขออภัยนะฮะมันก็มีอารมณ์เล็กๆน้อยๆเพราะตอนเราตลก
อ่ะพาเข้าวัดกันบ้างดีกว่าคุณหยองพาเข้าวัด
ไปไหน
เอออันนี้ดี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 
เข้าวัด สงบสติอารมณ์หลังจากที่พาไปเยี่ยมหลวงลุงมาเมื่อสักครู่แล้วเนี่ย
ใช่
ฮะ
เรามาที่วัดตรงนี้เขาบอกว่าอ้าวมีแชร์กันอีกแล้วแชร์ว่อนในเน็ตอีกแล้ว
นะว่าไง
ก็มีเสียงด่ากันกระหึ่มเลยบอกว่า
มาเป็นเครื่องบินเลยไงก็หึมเลย
มัน มีสามเณรแต๋ว
อืม
เป่าเค้กวันเกิดในวัด
ว้าย
สมณเณรกระเทย ตอนนี้นะผมอยากจะบอกว่าเหตุการณ์เช่นนี้เหตุการณ์ลักษณะแบบนี้มีเยอะมากในประเทศไทย
ครับจริงๆคุณจะเป็นตุ๊ดเป็นแต๋วแต่ขอให้คุณเป็นผู้ชายเนี่ยนะก็สามารถบวชได้อยู่แล้ว
ใช่
ไม่ได้ฮะ
แต่เมื่อบวชเข้าไปแล้วก็ควรจะสำรวมนิดนึง
อันนี้ถือว่า เป็นบุคคลวิกลจริต
อืม
ในพุทธศาสนาห้ามไว้13ประการเกี่ยวกับคนที่จะเข้าสู่ร่มกาสาวพัก
ครับ
อืม
กระเทยนี่บวชไม่ได้ผมยืนยันผมศึกษามา
แต่ว่าทำไมบวชกันเต็มไปหมดล่ะครับ
อันนั้นก็อาจจะคือ
อาจจะอนุโลมกันได้
อนุโลมกันได้แต่ในระหว่างที่คุณเข้าไปสู่เนี่ยดูที่ฮะดูการนั่งแหมน่ารักเชียวน่ารักเชียวดูที่เขานั่งดูเขานั่ง
ครับ <laughs>
แม่คุณลุนช่อง
แหม
มาดูรายละเอียดของข่าวเขาบอกว่าเมื่อวันที่4ผู้สื่อข่าวรายงานว่ามีการแชร์ว่อนเน็ตเรียกเสียงด่าจากชาวโซเชียลมีเดียอย่างล้นหลาม
เห็นไหมดูนะ
นะ
หลังจากเจ้าของ Facebook ที่ใช้ชื่อว่าลาตีแมงกะเบี้ย
แม
โน
มันคืออะไรอ่ะ
่ ชื่อน่ารักเชียว
แมงกะเบี้ย
แมงจุ่มแมงกะเบี้ยซะแล้ว
โอ้โห แล้วเอา
และสาวไส้ให้กากิน
โอ้โห
ศูนย์ระบุตัวตนพระตุ๊ดแห่งประเทศไทยว้ายตายแล้ว
ว้าย
<laughs> มีชื่ออย่างนี้ด้วยเหรอ้
โอ ย แหมมีพระตุ๊ดเลยนะ
เผยแพร่ภาพกลุ่มสมณเณรแต่งสวยมีแต่งสวยอีก
ว่าไป
อ้าว
มีแต่งสวยด้วยมั้ยมีคงจะเมคกันนะฮะ
อ๋อแต่ง
คงจะนะฮะ นี่ผมว่าเป็นทั้งหมดหรือเปล่าเนี่ยฮะ
สงสั
ที่ในกลุ่มของเขานี่คงจะเป็นคงจะอาจจะอยู่คนละวัดจัดงานวันเกิดแล้วก็มา
ยเนี่ย อ๋อมีเชิญกันมางี้
เพอ
เชิญกันมาพบปะสังสรรค์ว่างั้นนะ
มันยังเข้าพรรษาอยู่เปล่าเนี่ยตอนเนี้ย
ใช่ฮะ
ยังเข้าพรรษาอยู่
<laughs> เวรกรรมเวรกรรม เขาบอกว่าสามเณรแต่งสวยถ่ายภาพงานเลี้ยงฉลองวันเกิดครบ16 ปี
โอ้โห
อื ม
ภายในวัดแห่งหนึ่ง
โอ้ยอย่า
มันก็มีภาพสามเณรโพสท่าวาบหวิวเขาว่าไง
โอ้ย
นั่นน่ะนั่นน่ะ
เอ้
โอ้โห
ย บนศาลาพร้อมระบุข้อความว่าสมควรปัดฝุ่นได้แล้วหรือยัง
โอ้โห
อืม
อย่ามัวแต่แย่งอำนาจกัน
อืม
โอ้โห
ทุกฝ่ายควรร่วมมือกันจะดีกว่าแน่มาโยงการเมืองซะอีก
นี่ โยงคานเมืองนั่นนั่นนั่นน่
เห็นไหม เห็นไหม
สงสัยจะออกไปหาผู้ชายลำบาก
<laughs>
<laughs> เมื่อไหร่จะเลิกสักที
มีมานานนะฮะจริงๆแล้วดูดิดูหน้าอกปั้นผ้าจีวรเป็นมัดๆนั่นเนี่ยทำเป็นรูปเป็นทรงอันนั้นแหละฮะ
เนาะ แล้วยืนอย่างนี้ได้ไหม
จริงๆแล้วมีเยอะมากเราจะหามาตรการยังไงก็ต้องฝากผู้ใหญ่อีกแล้วล่ะครับสำหรับเรื่องนี้
อ่า
จริงๆบางคนก็มัวแต่คิดว่าไม่เป็นไรหรอกเขาทำไม่ดีเขาก็
ก็เฉพาะบุคคลไปอย่างนี้ใช่ไหมไม่ใช่นะ
บาปเอง เป็น อย่าพูดอย่างนั้นฮะอย่าพูดอย่างนั้น
มัน
อืม
มีครั้งหนึ่งแถวบางกอกใหญ่
อืม
ครับ
ผมได้ขับรถไปส่งเพื่อนในตอนดึกประมาณตี 3วันนั้นเราไปนั่ง
ครับ
คุยงานกันแล้วทีนี้เพื่อนไม่มีรถเข้าบ้าน
อืม
อืม
ผมก็ได้ขับรถไปส่งเพื่อน ที่หลังวัดแห่งหนึ่ง
อืม
ผมได้เห็นชายฉกรรจ์ใส่หมวกทุกคนนะฮะ กำลังปีนกำแพงกลับวัดในเวลาตี 3กว่า
ใช่จักกัน
โอ้ชายฉกรรจ์
ๆชายฉกรรจ์ผมมั่นใจว่าเป็นพระหนีเที่ยวแน่นอนนะฮะฉะนั้นแล้วฝากดูกันด้วยประเทศไทยนะฮะ
โอ้โห โอ้โห
ก็ต้องวอนไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่
มีพระตุ๊ดเณรตุ๊ดอยู่ทั่วประเทศไทยระดับเจ้าอาวาสก็มีฮะ
มีมัน
ระดับเจ้าอาวาสก็มี
มีแต่ข่าวเสื่อมเสียอยู่ตลอดเวลาอย่างนี้ศาสนานะควรจะลงไว้ซึ่งความดีงาม
ถูกต้อง
เขาถูกสั่งสอน อบรมสั่งสอนให้คนเป็นคนดี
ฮะ
ถ้าใครมาทำให้เสื่อมเสียอย่างนี้ผมว่ามัน ควรจะเอาออกไปเถอะ
เอาใช่อย่างนี้ต้องเอาออก
คือศาสนาพุทธเราน่ะไม่เสีย
เอามันเนี่ยชอบพูดแบบพี่ยอด
แต่คนไปทำเสีย
นั่นไงชอบพูดอย่างนี้ไง
ก็เอาคนถ้าทำเสียออกไปสา
เออเอาออกไปศาสนาจะได้อยู่
ถ้าอย่างนั้น ต่อไปคนที่จะเข้ามาบวชมาอะไรเนี่ยต้องเอามาฝึกอบรมแล้วเอาสแกนก่อนไหมสแกนว่าเป็นดีแน่
กลั่นกรองซะก่อน
ดีแน่
ใช่ใช่ใช่
ถึงให้บวชดีไหมถ้าอย่างนั้นต่อไปคนก็โอ้โหศาสนาเราคนก็จะมองข้ามศาสนาอื่นเขาก็จะดูถูกเราได้ฉะนั้นแล้วเนี่ยผมว่า
นี่ พ่อแม่ก็ต้องโทษด้วยนะบางทีเลี้ยงลูกไม่ไหวก็ไปฝากหลวงตาเลี้ยง
ฮะ ฮะ
ใช่
ไม่รู้จะทำมาหากินอาชีพอะไรก็ไปบวช
นั่นไง
อะไรอย่างนี้แต่ว่าไอ้นี่เราก็ไม่ว่ากันแต่เมื่อบวชเข้าไปแล้วเนี่ยควรจะ ช่วยกันจะลงรักษา
ก็เหมือนพระพยอม
ศาสนา
ท่านว่า
ฮะ
อาตมานี่สังเวชใจจริง
อ้าว
เอาละ
ๆ
อันนี้
ไอ้ของไม่ดีนี่ชอบเอามาปล่อยวัด
นั่น
หมาขี้เลื้อนแมวขาหัก
ใช่
เอามาเป็นภาระของพระทำไม จริงไหม
จริงๆของท่านนะ
อันนี้จริง
เออ
จริงๆอะไรไม่
มันเรื่องจริง
ทำไมไม่เอาสิ่งดีๆเนี่ยมาให้กับวัด
ดีผลักให้วัด
เออ
พอแล้วแมวหมาไอ้ที่มันขาดเหลือคือหินปูนทราย
ทำไมไม่เอามาบ้างใช่ไหม
จริง นี่แหละ อันนี้เรื่องจริงนะฮะก็อ่ะฝากกันไป
เอาละเดี๋ยวมันยังไม่หมดอีกนะคุณหยองนะ
เอามันมีอะไรอีกอะ
หลังจากพระตุ๊ดพระแต๋วเนนตุ๊ดเนนแต๋วแล้วก็ยังมี
ไม่มีอะไรกัน
แก๊งเขาเรียกว่าแก๊งอู่ทอง
แก๊ง
โอ้
อู่ทองนี่คุ้นหูไหมว่าอยู่ที่ไหน
อู่ทองก็สุพรรณบุรีอู่ทองเมืองสุพรรณถิ่นบ้านฉันอันสวยสด
นั่น
สังทองสังทอง
ชีวิตช่างรันทดโอ้ความรังเจ้าสังทอง
แม่
บ้านเกิดสังทองสีใสเขา
บ้านเกิดสังทองสีใสพี่ชายสุเทพสีใสนี่นะ
ก็มีแก๊ง18 มงกุฎนี่แหละ
โอ้
ก็อาศัยผ้าเหลืองอีกเหมือนเดิม
แต่ ฮะ
เหมือนเดิม เขาบอกว่าเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนำโดยนายไพฑูรย์รักประเทศนายอำเภออู่ทอง
โอ้โห
ร่วมกับเจ้าหน้าที่ทหารและตำรวจสภ.อู่ทองได้บุกจับแก๊งมารศาสนาแก๊งใหญ่ ที่บริเวณ
นี่ แก๊งใหญ่มากเลยนะฮะ
อันนี้เพียบเลย
มันมีตั้ง28 คนนะคุณ
โอ้โหเราน่าจะเข้าแม่ถ้าเรารู้เนี่ยเราไปดักมันก่อนดีแล้ว
อ้าว
เนาะ
มีพระเหลืองอยู่ข้างหลังรถด้วย
ผ้าเหลืองอยู่ท้ายรถตลอดจะบ้าหรือไง
โอ้ยรับบทพระไงเล่นละครบ่อย
อันนี้ผมต้องซื้อไว้เพราะผมรับบทพระผมรับบทพระบ่อยฮะ
ดูพระเหลืองกองอยู่ที่นั่น
เนี่ยเขาบอกว่า ก็เนี่ยรวมกันเป็นแก๊งปุ๊บก็เช่ารถตู้หรือว่ารถของเขาเองก็ไม่รู้ล่ะ
นั่น
อ๋อ
เนี่ยออกตะเวนหาเรี่ยไรมั่ง
ออกตะเวนเนี่ยจะลงจุดนี้จุดนี้ไปเรียอะไรบ้างบิณฑบาตบ้าง
ใช้รถตู้นั่นแหละเป็นที่เปลี่ยนชุดเปลี่ยนผ้าเหลืองเนี่ย
ตอน แค่ปัญหาคนไทยที่ทำอย่างนี้ก็มีอยู่ทั่วทุกภูมิภาคอยู่แล้วนะครับวันนั้นที่พุทธมณฑลสายสี่มีแก๊งพระเขมรนะ
โอ้
มาทำมาหากินบ้านเรา
มานะมาเข้าไปในหมู่บ้านเลยเข้าไปใน
นั่น
เวรกรรม
หมู่บ้านเป็นภาษาเขมรว่าผมได้มาเป็นบริจาค
โอ้
ทีนี้คนไทยเราพอบอกว่าเป็นศาสนาก็อ่อนไหวอยาก
เออ ใช่
คือ
จะทำบุญ
คนแก่คนเฒ่าบ้านเราแกจะคิดอย่างนี้ไม่เป็นไรหรอก5 บาท10 บาทถวายไป20 บาทถวายไป ใครจะทำเขาจะเอาเงินเราไปทำอะไรก็เรื่องของเขาแต่เราได้บุญอยู่แล้ว
คือทำบุญไปแล้วคงจะไปทำอะไรก็ไม่รู้ละ
เราทำเราได้
คือทำด้วยใจบริสุทธิ์ไง
ใช่
คิดอย่างนั้น
คิดอย่างนั้นทีนี้โอ้ทีนี้คนทำให้แก๊งเหล่านี้นะฮะย่ามใจ
อืม
ครับ
เมื่อได้เงินได้ทองทีนี้โอ้โห
เนี่ยเขาบอกว่านะพอได้เงินได้ทองแล้วนะนี่ไปซื้อหนังโป๊นะ
ปั๊ม
น่าน
เล่นเกมออนไลน์นะมีคอมพิวเตอร์มีไพ่สามสำรับ
อ่าฮะ โอ้โห
โอ้โห
มีไฮโล
นั่น
แล้วยิ่งไปกว่านั้น
ฮะ
อุปกรณ์เสพยา
ฮะ
นี่เป็นอย่างนั้นนะ
เพียบเลย
โอ้
ได้เงินได้ที่เรียรายไปนั่นแหละ
โอ้โหสง่าเลยสนุกสนานเลย
ติด ไปกลายเป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งไปเลยซึ่งมันไม่ถูกต้องนะครับเหมือนเราไปสนับสนุนให้เขาได้ไป
เออ
ใช่
ทำ บางทีท่านบาปด้วยไหม
ฮะ
ที่ไปให้เงินให้ทองเขาเนี่ยบาปไหม
มันก็บาปนะฮะแต่จริงแล้วผมว่ามันก็ไม่บาปมันแล้วแต่จะคิดแต่ทีนี้ว่าเราต้องการทำบุญวันนี้ไปทำสุ่มสี่สี่สี่สุ่มๆไม่ได้แล้ว
คุณหยองว่าบาปไหม อืม
เพราะฉะนั้นเราต้องทำต้องดูด้วยว่าเราสมควรไหม
ครับ
มันไม่
กับคนเหล่านี้อย่างขโมยเด็กมาอย่างลักพาตัวเด็กเด็กไทยหายไปเยอะ
อ่า
เหมือนเอาเด็ก
นะครับ
อ่า
ไปตัดแขนเนี่ยนะ
โอ้โหมันโหดร้ายเกินไป
มันโหดอะ
มันเกินไปไหม
มันไม่ใช่มนุษย์แล้วไง
แล้วตอนนี้ก็เอาเด็กไปเดินเล่หาขอทานแล้วเสร็จปุ๊บตอนนี้มันมีแก๊งนี่ขึ้นมาอีกพี่กล้วย
อะไรอีกครับ
แกงไหนกัน
ที่ทางอรัญญประเทศหรือว่าทางชายแดนทางประเทศเพื่อนบ้านเขากัมพูชาเนี่ยนะฮะ
ครับ
มีคนไทย
อืม
หัวหมอ
อืม
อืม
ซึ่งไปจ้างเด็กเขมรคนแก่เขมรคนพิการเขมรเนี่ยที่ขาขาดแขนขาดเนี่ยจ้างมาแล้วก็มาฝึกอบรม
อ่า อืม
<laughs> มาฝึ
<laughs> แม่เข้าเป็นคอร์สด้วย
กอบรม เป็นคอร์สด้วยฮะ
เก็บ 4,000 บาทได้ปะ
พอฝึกอบรมปุ๊บแล้วก็ส่งมีรถกระบะส่งวางกระจาย้
เฮ้ย โอ
อ๋อโหเป็นสายเลย
วางกระจายเป็นจุดจุดจุดให้ขอทานแล้วก็ได้รับเปอร์เซ็นต์กันไป
อืม
มีครับมีแล้วมีเกิดขึ้นแล้วฮะ
มันเป็นอย่างนี้นะสังคมโอ้เวรกรรมจริงๆไม่หมดไม่หมด
มัน ใช่อย่างนั้นขอทานก็เลยไม่หมด คือผมเองเนี่ยผมได้อยู่ผมได้คุกคีจริงๆผมมีเพื่อนตั้งแต่ขอทานยันรัฐมนตรีจริงๆ
อ่า
อืม
ผมมีเพื่อนคนหนึ่งผมไม่อยากจะพูดถึงเลยนะฮะ
ขอทานเนี่ยนะ
จริงๆขอทานเขายังไปมาหาสู่จริงๆผมไม่ได้พยายามขอร้องว่าอย่าทำเลย
แต่ยังคบค้าสมาคมกันอยู่
ก็ยังเจอแต่ที่นี่ก็ไม่ค่อยได้
มือเท้าดีไหมล่ะ
มือเท้าดีทุกอย่างฮะแต่ถ้าชอบทำตัวแต่งตัวซอมอซอคือจริงๆเป็นเด็กลูกน้องในอยู่ในวงการบันเทิงเรานี่แหละ
อ๋อผมนึกออกแล้วพูด
อ่า
ที่เขา
ถึงใครเนี่ยผมนึกออกแล้ว
ทีนี้เราไม่จะไม่เอ่ยชื่อถึงเขาทีนี้เขามา
นะอย่าไปเอ่ยชื่อมันชื่อไอ้แหยมใช่ไหม
เขาก็มาอยู่กับวงการบันเทิงไปคณะนู้นคณะนี้คือวงการตลกในประเทศไทยถ้าใครไม่รู้จักผู้ชายคนนี้จะไม่มี
อืม
ถ้าคุณไม่รู้จักผู้ชายคนนี้คือคุณไม่ใช่ตลก
ครับ
ใช่
พวกเราเนี่ยรู้จักกันดีเลยอ่ะว่างั้นนะ
รู้จักกันดีแต่ที่นี่ผมว่า ได้ดูแลเขามาประมาณสัก ตั้งรู้จักกับเขามาและอยู่กับผมเนี่ยประมาณเกือบ20 ปีแล้วโอ
แต่ว่าส่วนใหญ่เขาอยู่คุณหยองตลอดนะที่เท่าที่ผมเห็นเนี่ยนะ
้ ใช่อยู่3 วัน 4 วันหายไป
อ่า
3 วัน 4 วัน
กลับมาอีก
เดือน 2 เดือนกลับมาเอามา7
กลับมา อืม
วัน 8 วันหายไปเขาจะทำตัวอยู่อย่างนี้ตลอด
ทุกมาทีไรก็ขอตังค์
มาก็คือเราก็ให้ตังค์มาก็คือเดือดร้อน ไปเจอหน้าพี่กล้วยก็เดือดร้อนเจอพี่ยอดก็เดือดร้อนเจอใครก็เดือดร้อนที่นี่คนตลกเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าเป็นคนอยู่กันในวงการบันเทิงหาเงินง่ายได้
ถ้าไม่
ใช่
ตังค์ทุกวันก็ไม่ได้คิดอะไรเอาไป200เอาไป 500 ปากร้ายได้เอาไป200เอาไป
ครับ พวกเราเนี่ยปากก็ร้ายไปงั้นแหละ แต่ใจร้ายยิ่งกว่าปากอีก
500 เดี๋ยวไปเจอป๋าเทพ <laughs> ไปเจอทุกคนทีนี้เสร็จปุ๊บผมก็สงสัยว่าไอ้
อ่า
คนเนี้ย เขาทำอะไร ก็เลยตามไปดู
ครับ เขาเลยรู้เลย
เลยรู้เลย
แต่ว่ามันก็
นะครับ
เขาก็
อ่ะ
ไม่พูดยากพูดยาก
วันนี้อาจจะไม่ได้อะไรมากมายนะครับเรื่องราวก็มีเล่ากันไปนะฮะเวลาก็ จี้เข้ามาแล้วเหลืออีกหลายเรื่องเลยที่เรายังไม่ได้พูดคุยกันนะฮะ
มันหมดเวลาแล้วยังครับเนี่ย
ครับมัน หมดแล้วครับหมดเวลาหมดจริงๆ
เอาหมดแล้วแล้วแม่ ผมอยากจะเล่าเรื่องสาวแก่แม่ไม้ไปซื้อยาของอะไร
ที่จังหวัดขอนแก่นเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเล่า
<laughs> เอางั้น
เขาเรียกว่ายาหอยยุ่ม
อุ้ย
มันชื่ออย่างนั้นจริงๆเหรอ
จริงๆครับเอาละครับเวลาหมดเวลานะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเล่าเรื่องยา
แล้ว
ยุ่มเนี่ย
หอยยุ่มเนี่ยนะ
ยายุ่มเนี่ยแหละครับ
อ้าว
วันนี้หยองลูกหยีครับสวัสดีครับ
นักเวทเชิญยิ้มสวัสดีครับ
ครับผมยอดนครนายกครับ
สวัสดีครับ